พบเศษแก้วในน้ำมะพร้าว อย.พบยาฆ่าแมลงในน้ำผลไม้ เตือนภัยน้ำส้มมีพิษเกลื่อนกลาด น้ำผลไม้ทำป่วนท้องเสียยกโรงเรียน ปัญหาเหล่านี้เราจะมีวิธีในการแก้ไขได้หรือไม่ และถ้าเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะจัดการกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างไร เชิญตามผมมาทางนี้ได้เลยครับ
ในปัจจุบันการผลิตอาหารของอุตสาหกรรมขนาดกลางถึงขนาดย่อมได้หันมาใส่ใจถึงคุณภาพและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งด้านเทคโนโลยีด้านระบบการจัดการสุขลักษณะที่ดีในการผลิตมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของตนเปี่ยมล้นไปด้วยความสดสะอาดอร่อยปลอดภัยสู่ผู้บริโภคและยังสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาดให้กว้างขึ้นอีกทาง
ครับการที่จะทำผลิตภัณฑ์อาหารของโรงงานท่านให้สามารถยืนหยัดอยู่บนเวทีการค้าโลกได้นั้นนะครับจะต้องมีระบบการบริหารแล้วก็การดำเนินการผลิตที่เหมาะสมหรือการจัดการสุขลักษณะที่ดีในการผลิตนั่นเองซึ่งเรียกว่า Good Manufacturing Practice ครับหรือที่เราเรียกย่อๆว่า จี เอ็ม พี นั่นเองประกอบกับการนำหลักการของระบบ เอช เอ ซี ซี พี มาใช้เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาและก็ยกระดับผู้ผลิตให้ผู้ผลิตเนี่ยนะครับสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลนั่นเองครับ
จี เอ็ม พี เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ผู้ผลิตควรมีไว้เพื่อควบคุมด้านสุขลักษณะเบื้องต้นทั้งในเรื่องอาคารสถานที่วัสดุอุปกรณ์บุคลากรและสภาพแวดล้อมในการผลิตรวมไปจนถึงการควบคุมเบื้องต้นเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติงานซึ่งจะช่วยลดอันตรายจากสิ่งปลอมปนอันอาจจะเกิดในระหว่างการผลิตลงได้
ทุกๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่า จี เอ็ม พี เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรกับอุตสาหกรรมอาหาร วันนี้เรามีตัวอย่างที่ดีซึ่งมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลมาให้ได้ชมกันก่อนครับ ทุกท่านครับถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกันหลากหลายรูปแบบแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะขอนำทุกท่านไปพบกับกระบวนการในการผลิตของน้ำผลไม้บรรจุขวดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับข้อมูลของ จี เอ็ม พี อย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งครับ
กระบวนการผลิตน้ำผลไม้แบ่งขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การรับวัตถุดิบ ขั้นตอนนี้จะมีการคัดขนาด ชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบขนาดตามมาตรฐาน เมื่อได้มาตรฐานตามที่ต้องการแล้วจดบันทึกไว้ จากนั้นจะรับวัตถุดิบและมีการบ่งสถานะของวัตถุดิบนั้นๆ ก่อนการนำเข้าจัดเก็บในคลังสินค้าหรือห้องเย็น สอง การปอกเปลือกผลไม้ที่จะทำการผลิต สาม การล้างสิ่งสกปรกที่ติดมากับผลไม้ออกไปเพื่อสุขลักษณะที่ดีของผู้บริโภค สี่ การคั้นด้วยเครื่องมือที่สะอาดปลอดภัย ห้า การกรองเพื่อกำจัดกากให้แยกกับน้ำผลไม้ หก การผสมน้ำเชื่อมกรดซิตริกลงในน้ำผลไม้ที่ผ่านการกรองแล้วเพื่อปรับรสชาติความหวาน เปอร์เซ็นต์บริกซ์ ต่อความเปรี้ยวให้กับผลิตภัณฑ์ ค่าความเป็นกรดด่าง พี เอช หรือเปอร์เซ็นต์กรด เจ็ด การต้มฆ่าเชื้อในอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ก่อประโยชน์กับผู้บริโภค แปด การบรรจุขวดที่สะอาดปลอดภัย ซึ่งขวดที่สะอาดปลอดภัยต้องผ่านกระบวนการล้างหรือต้มฆ่าเชื้อด้วยเช่นเดียวกัน เก้า การปิดฝาเพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนเข้าไปปะปนในน้ำผลไม้ สิบ การจัดเก็บในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ได้มากที่สุด
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับถึงกระบวนการในการผลิตน้ำผลไม้บรรจุขวดนะครับทีนี้เรามาทราบถึงสาระสำคัญในหลักเกณฑ์ทั่วไปนะครับ สำหรับสุขลักษณะตามมาตรฐานสากลเนี่ยนะครับเขาก็ได้กล่าวถึง จี เอ็ม พี ไว้ตลอดห่วงโซ่อาหารเลยทีเดียวแต่ว่าก็มีข้อกำหนดเฉพาะบางข้อนะครับที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการนำมาปฏิบัติ ดังนั้นนะครับในการนำข้อกำหนดดังกล่าวมาใช้ให้ตอบคำถามในประเด็นที่ว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นและเหมาะสมมีเหตุผลในแง่ของความปลอดภัยมีข้อกำหนดดังนี้ครับ
หนึ่ง การผลิตในขั้นต้น การควบคุมการผลิตในขั้นต้น นับตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว การดูแลหลังการเก็บเกี่ยว การให้ความรู้กับเกษตรกร เรื่องการฉีดยาฆ่าแมลง การใส่ปุ๋ยเร่งดอกผล จนกระทั่งถึงการเก็บรักษาและการขนส่งถึงโรงงาน โดยมีการกำหนดเกณฑ์หรือมาตรฐานในการคัดเลือกผู้ส่งมอบวัตถุดิบ การตรวจสอบสถานที่และวัตถุดิบ เพื่อควบคุมและลดอันตรายที่จะปนเปื้อนให้อยู่ในเกณฑ์ที่กระบวนการผลิตลำดับถัดไป สามารถกำจัดหรือลดลงได้ สอง สถานที่ประกอบการแบ่งออกเป็น ทำเลที่ตั้ง ควรตั้งห่างไกลแหล่งขยะ คอกปศุสัตว์ โรงงานอุตสาหกรรมหนัก และแหล่งปฏิกูลต่างๆ การออกแบบสถานที่ผลิต การออกแบบสถานที่ประกอบการต้องสามารถป้องกันการปนเปื้อนได้ ซึ่งควรเป็นอาคารการผลิตปิด เพื่อป้องกันสัตว์พาหะที่จะนำเชื้อโรคเข้ามาในบริเวณการผลิต เช่น มีการติดตั้งม่านพลาสติกป้องกันแมลง มีตาข่ายหรือมุ้งลวดป้องกันนก โครงสร้างอาคารการผลิต ผนังและพื้นไม่ควรเป็นไม้ เพราะทำความสะอาดได้ยาก เป็นแหล่งหมักหมม และก่อให้เกิดเชื้อรา ซึ่งสามารถสร้างสปอร์แพร่กระจายสู่ผลิตภัณฑ์ได้ อุปกรณ์ที่ใช้ควรทำจากสเตนเลส ทนทาน ไม่มีพิษ หรือง่ายต่อการกัดกร่อน และยังสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ทางระบายน้ำไม่ควรมีเศษขยะหมักหมม เพราะจะทำให้น้ำไหลได้ไม่สะดวก อาจทำให้เกิดการอุดตัน และส่งกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ออกมา รวมทั้งช่องทางระบายน้ำที่ออกสู่นอกอาคารการผลิต ควรมีตะแกรงกั้นป้องกันสัตว์พาหะเข้ามาในบริเวณการผลิต มีฝาครอบหลอดไฟณบริเวณจุดเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของแก้วสู่ผลิตภัณฑ์ เช่น ในบริเวณการผลิต จุดคั้น จุดบรรจุ เป็นต้น การจัดสรรการใช้พื้นที่ในลายกระบวนการผลิตไม่ย้อนไปมา เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนข้ามของวัตถุดิบกับผลิตภัณฑ์ แสงสว่างที่ใช้ณจุดต่างๆ ต้องเหมาะสมต่อการปฏิบัติงาน การหมุนเวียนของอากาศบริเวณการผลิตสามารถถ่ายเทอากาศได้สะดวก